ມື້ນີ້ອອກໝາຍກັບອາຈານລຳຄານເນາະ ລຸຍໝາຍວັງປະພຸງ. ນີ້ ມາແລ້ວ ໂອ້ຍ ໄດ້ຕັກເລີຍເດ້ ນີ້ ປາຄິງ ຕົວແລກແຫກໝານ ປາຄິງ ປາຄິງ. ບັນຍາກາດເນາະ ຕຶກເບັດເຊົ້າໆກັບອາຈານລຳຄານ Aoxay ກໍລົງໄປສາມຫຼັງ ໝາຍວັງປະພຸງ ປາຈາດເນາະ ເອົາລົດຈັກມາສອງຄົນ ສຽບເຫຍື່ອເດືອນເນາະ ບໍ່ມີຂາກ້ອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ນີ້ ປາຈາດ ປາຈາດ ປາຈາດໃຫຍ່ ໄດ້ມາແລ້ວ ໄດ້ມາແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນນີ້ ບໍ່ມີໃຜຖ່າຍເນາະ ຫຍຸ້ງຍາກນີ້ ດິນຕະແດງຕະແດງຢູ່ນີ້ ປົດປາກ່ອນເດີ. ຖືວ່າບັນຍາກາດເລີ່ມໝານແລ້ວເນາະ ເລີ່ມໝານໄດ້ໂຕໜຶ່ງລະ ສອງໂຕນຳມາ ໃຊ່ຢູ່. ເບິ່ງຈານລຳຄານ ຊິໝານບໍ່ຫຼືບໍ່ ເບິ່ງທາງເພິ່ນລົງນີ້ ສັ່ນຄືໜ້າຜາກລີງນີ້ <laughs> ຈັ່ງໃດອາຈານ ໄດ້ສາມໂຕບໍ່? ໂອ້ ລົງຍາກບໍ່? ເຮີ ໂອ້ ໄປຖ່າຍຄລິບຈານລຳຄານເມື່ອກີ້ ມັນກໍລິງນັ້ນເລີຍ ຈັກໂຕໃດບໍ່ຮູ້ແຖວນີ້. ໂຕທີສາມນຳມາເນາະ ນີ້ ປາຈາດຄືເກົ່າເນາະ. ໂອ້ ປານັ້ນຊິອອກແລ້ວ ປາຄິງ. ທ່ານຜູ້ຊົມ ຄັນສີແດງນີ້ ຄືໂຕນີ້ນະ ໂຕທາງກາງເນາະ.
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวใหญ่ตัวน้อยไปหูเด้อพี่น้อง โอ้สมควร เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ อะไรวะ โอ้ นี่หมอพี่น้อง โอ้ไปจ้า ปาจาเดี๋ยวนะ ได้ไป มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้ว มาแล้วเนาะ มาเช่นเคยพี่น้อง เต็มปากเลยเฮ้ย เฮ้ย ปลาจาดปลาจาด เนื้อขี้กระเดือนเนาะ กินเต็มๆเลย เนื้อขี้กระเดือนพี่น้อง กินเต็มเลย ใส่เดือนเนื้อใส่เดือน รุดพี่น้องรุด เล่นบุท่านเมื่อกี้คันเก่า ท่านผู้ชมคันสีแดง ทุกคนคันสีแดงกับคันสีดำ เบิ่งผิดปกติเนาะ อะไรอีกแล้วท่านผู้ชม ปลาคิงปลาคิง ปลาคิง นี่ คิง สวยเนาะ ตัวนี้ปลาคิงเด้อพี่น้องเอ้ย ນີ້ ຄິງ ຕົວຍາວໆເນາະ ປາເຮັດລາບແຊບອັນນີ້ນະ. ໂອ້ ຕົວເກາະ ປາລາບແຊບ.
ແຊບ.
ອາຈານລຳຄານກຳລັງຖາງໄມ້ຢູ່ເນາະ ແປງໄມ້ໃໝ່ພຸ້ນວ່າ ຈະໄດ້ ໝານຢູ່ຕິ? ເອົາ ຫ້ວຍ ຂອງເຮົາຕິນີ້ ກະດິງດັງແຮງແທ້ ເຮີ ກະດິງດັງເລີຍເມື່ອກີ້ນີ້ ຫຼັງເລີຍລະ <laughs> ມົວແຕ່ຖ່າຍຄລິບຢູ່ເດີ. ມັນໃສ່ສີແດງນີ້ບໍ່? ຫຼັງນີ້ບໍ່? ຮະ ຕຶກເບັດນີ້ ເບື້ອງນັ້ນກໍມີເດ້ນະ ຕຶກເບັດເນາະ ຫາປາເນາະ ໝານຢູ່ບໍ່?
ໝານຢູ່
ໝານຢູ່ເນາະ ຕຶກເບັດຈານລຳຄານເດີນີ້. ໂອ້ ເບັດຈານລຳຄານກໍງາມແທ້ວະ. ຮະ
ເບັດລິເກເວີຍ
ເບັດລິເກອະ ສຽບຫຍັງຫັ້ນນະ?
ສຽບຂີ້ກະເດືອນນີ້ແຫຼະ
ສຽບຂີ້ກະເດືອນນະ.
ເອີ ໄດ້ເລີຍ ໄດ້ນີ້ ໄດ້ເລີຍ ໄດ້ນີ້.
ເອົາ ເອົາ ຊິໝານຢູ່ບໍ່ດຽວນີ້?
ໝານເດີ ໝາ เด้อ
มานเบิ้งมานเบิ้ง เบิ่งว่าตัวนั้นมานอยู่บ่ ตัวนั้นคาน
มัน หมด
หมดเกลี้ยง
จำไม่เลยนั่นอยู่นอกนะ
เอาครับ นี่เสียบอันนี้นี่ เสียบเนี่ยเดือนแดงวะ นี่เป็นกอกเลยนี่ เสียบเดือนแดง นั้นมันนี่ดิ
งานอยู่
มันเบิ้ง
แต่โต10 โต ปลากระทิงเด้อ
ปลากระทิงบ่
แต่ว่ากระทิงกระทิงหน่อยผมมีเขาเด้อ
ขาดุนตัวนี้คือว่ายึกยุกยึกยุกอยู่
หน่อยเอาละตี
เบิ่งดู เฮ็ดดิ นัก
โอ้ย
ติดบ่
โอ้
ติด นี่นี่ เอา ไปบ่ทันเลย <laughs> ยังอยู่วะคือว่ามีอาการเบิ่ง ไปเบิ่งของ Aoxay ก็เด้อ บักกะลิงดังแล้ว นี่ยังอยู่ที่ เฮ้ยหลุดของ Aoxay ก่อน แล้ว มีปัญหาแล้วนี่ ใจหายดึงเบ็ดขาดบ่ เฮ้ย <laughs> ใช่จะเอาผลงานมาเบิ่งดู
ด่างมาด่างผลงานบ่ด่าง
เด้อเบิ่งผลงาน Aoxay เด้อ เบิ่งผลงาน Aoxay ขยึกขยึกขยึกเนี่ย โอ้ ได้อยู่ได้นี่ ที่เบิ่ง ผลงานนะ
หน่อย ไวทั้งวะ
เออ ได้อยู่เนาะมื้อนี้เนาะสองคนเนาะ อ๋อเอาผลงาน Aoxay ได้ตัวนี้เด้อสองอันถอลงไปนี่ <laughs> มากิ้งมากิ้งเอาใหญ่แท้ว่ะ เอาไปจาด หาตัวเนาะ มันก็หักแล้วนะ เออ โอ้ตึกเบ็ดซื่อๆได้นี่เนาะ
โอ้
ธรรมดาเนาะจานลำคาญเนาะ ฝีมือยังบ่ตกเท่าเนาะ
อ๋อ
ฝีมือยังบ่ตกเท่าเนาะ
อันนี้
อ่ะเบิ่งผลงาน
ผลงาน Aoxay เด้อ
เบิ่งผลงานจากลำคาญเนาะมันนี่ โอ้มีไอ้กดอีก จานลำคาญโอ้บ่ได้น้อยนะไอ้
แหมบ่ได้น้อยหน้าพื้นได บ่ได้น้อยหน้าไดบ่ได้น้อยหน้า
จานลำคาญ เอ้ามานอยู่ไหนวันนี้เนาะโอเคอยู่นี่
โอเคดิ โอเคดินี่จิได้ลาบได้นี่มีดก็มีนี่โอ้ยความคัก
นี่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  เออนี่นี่ เอา